ย่าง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  ให้ ให้ฮัดย่างเอาพี่น้องเอ้ย จักสิฮอดสิใดเนาะ โดยกับสบายดีเพื่อนพี่น้องเนาะกับสบายดีเพื่อนพี่น้องเบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาและทางต่างประเทศเนาะและก็ทางฝั่งไทยเด้อกับสบายดีเนาะมื้อนี้ก็ อ่าสิได้ออกให้ออกหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะฝนก็ยังตกอยู่เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยังบ่เซาอยู่เนาะตกอีกแล้วพี่น้องฝนก็ได้หากระเดด สองสาม มื้อก็มาตกอีกเนาะแต่สาวเวียก็สิออกหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ออกหน้ากับแม่เนาะมื้อนี้บ่ได้ออกหน้าคนเดียวออกหน้าสองคนกับแม่พี่น้องแม่เพิ่นก็ สิได้ออกไปนอนนา พี่น้องเอ้ย สิได้ออกไปนอนนา <laughs> ก็บ่แม่นเรื่องหยังมาพี่น้องเอ้ยจังสิได้ออกไปนอนนาย้อนหยังย้อนหมาน้อยพี่น้องสาวเวียสิได้เอาน้องหมาไปนาเนาะพี่น้องเนาะ ถามเพิ่นว่าเอาเป็นหยังคือสิเอาไปนาคือบ่เอาไว้บ้าน บ่เอาไว้บ้านวะเนาะ เอาอยู่บ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องเอาไปนา <laughs> อยู่บ้านบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> มันอันนี้แล้วพี่น้องอยู่บ้านบ่ได้แล้วต้องไปนาอย่างเดียวเลย เสียน้องหมาไปนาเนาะเพราะว่าน้องหมานี่แบบ มันอยู่บ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ยสิว่าจังไดถ้าว่าว่าคำหยาบคายก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะ น้องหมาเฮานี่แบบถ่ายเนาะพี่น้องมันถ่ายบ่เป็นระบบระเบียบพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบต้องเอาไปหน้าเนาะถ่ายในตอนเช้ามาเนี่ยโอ้ยได้ไว้คู่มือพี่น้อง ก็เลยบ่ไหวว่ะ ถ่ายเนาะเพิ่นถ่ายเพิ่นขี่นะพี่น้องก็เลยว่าบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ไว้ทุกมื้อทุกมื้อเลยเนาะมันผัดหลายตัวพี่น้อง สามสี่ ตัวหูมันก็หลายหลายอันเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ไหวก็เลยว่าสิเอาไปหน้าเนาะเพราะว่าให้เพิ่นถ่ายสะดวกสบายหลายขึ้นนะนะอยู่บ้านเนาะผัด มันอันนี้โพดเนาะพี่น้องก็อยากบ่อยากให้เพิ่นเอาไปเนาะพี่น้องก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะ ก็คิดฮอดอยู่บ่อยากให้เอาไปหน้าดอกแต่ว่าจำเป็นพี่น้อง ไผสิ <laughs> อันนี้เนาะไว้ไวพี่น้องซุมื้อเลยเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนบ่ได้เป็นแนวนี้แต่ก่อนนะเพิ่นสิถ่ายเป็นระบบระเบียบอยู่พี่น้อง ถ้าเพิ่นปวดถ่ายหยังเพิ่นก็สิไปถ่ายหม้องอื่นหม้องไกลๆเนาะ แต่อันนี้เพิ่นไปขึ้นอ่าอยู่บ่อนน่ะพนักทางเทิงนะพี่น้องกับแม่เพิ่นว่าตื่นเช้ามาแล้วอู้พี่น้อง ต้องไว้ต้องอ่าเก็บนะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อบัดนี้ก็เลยบ่ไหวก็เลยว่าสิเอาเพิ่นไปอยู่นา ไปกับแม่กับลูกเพิ่นเบิดคุคนนั่นแหละพี่น้องเบิดคือโตแหละแล้วก็สิให้อ่า แม่เพิ่นก็สิออกเนาะพี่น้องเนาะทางแม่มาน้อยก็ออกแล้วก็ทางพ่อกับแม่สาวเวียก็สิได้ไปนอนนาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นอนนาเลี้ยงหมาพี่น้อง <laughs> เอามาออกหน้าก็ไปนอนนาเลี้ยงหมาพี่น้องเอ้ยเนาะสิออกสองคนบ่ฮู้ว่าสิเอาไหวหรือบ่ สิเอาออกไปไหวหรือบ่สองคนนี่สี่โตพี่น้อง กับติบข้าวติบน้ำเนาะของอยู่ของกินอีกเกลือแป้งนัวอีกพี่น้องเอ้ย หลายอย่างอยู่คือสิมานุ่งมานุ่ยพี่น้อง ฝนก็ยังตกอยู่ คำบ่เอาออกไปก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยพากันนอนอยู่ ไปตาอันเพิ่นบ่อยากออกแล้วเนาะเพิ่นพากันนอน ออกนะ ออกนะได้ ออกนะ ไปเป็นเด็กป่าเด็กเด็กดงนะพี่น้องบัดนี้บ่เป็นมาบ้านนะเนาะเป็นมาป่าบัดนี้ อย่าเป็นมาบ้านเลยเป็นมาป่าเบิดกูโตบัดนี้ ไปนะไป ออกนะ
รักแล้วเผื่อเฮาหอดหน้า
เพื่อชอดหน้านะพี่น้องเนาะมาสี่โตบัดนี้ ทั้งข้าวทั้งน้ำทั้งอีกอย่างหลายอย่างอีกเพื่อสิฮอดหน้าย่างไปชั่วโมงสองชั่วโมง หุ้ย เพื่อสิฮอด ไปเป็นมาป่ามาดงแล้วบัดนี้ย่าเป็นมาบ้านแล้ว สิเอาใส่ใส่ว่าไป สิอุ้มบ่ไหวหรือว่าสิ เฮ็ดจั่งใดไป เขาอุ้มก็พูดละสองโต
ตาเอ้ยเบิ่งน้ำหมอเด้อ
ถ้าอุ้มก็ได้อุ้มพูดละสองโตพี่น้องเอ้ย ก็คือทางอาพนักอันเขาห้องลูกติ่งเนาะทางบ้านสาวแววเนาะก็ได้ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้ใส่แล้วเมื่อวานนี่เนาะ พอดีตากเครื่องอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยโหเครื่องในจักหน่อยเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ทับหลังยังบ่ทันได้เฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ หาก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็งามแล้วพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้ได้สำเร็จสำเร็จยังบ่ได้เฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะหาก็ตั้งซื่อๆพี่น้องเอ้ยตั้งขึ้นเนาะตั้งลูกติ่งขึ้นซื่อๆยังบ่ทันได้สำเร็จเป็น
ได้ติดข่าว
ทั้งพ่อสาวแววเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้จ้างคนอื่นเฮ็ดเนาะเฮาเฮ็ดเองเฮ็ดได้เฮาก็เลยเฮ็ดเองไปก่อนพี่น้อง เอาได้ไปมานี่
เอามา อุ้มขึ้นมา
ผมเอาพูดละสองตัวบ่
อุ้มขึ้นมา
พายติบเข่าอีกพี่น้องเอ้ยสาวแววก็ได้เนาะทั้งอุ้มหมาน้อยอีก ไปนะ
อืม
ไปนะ
เอามาเอามา
อุ้มไปได้นี่ไหวบ่นี่ฮะ สองตัวแล้วไปนะเนาะ ฮัลโหลฮัลโหลสบายด
โอ้ยแม่กันีกิน
สบายดีสบายดี มังกรลูกตาลแมวน้ำลูกหมี สี่ตัวไปนะ
แป้งเขาบ่ได้เอาเนาะ แป้งบ่ใช่ เอามา
เวลาเพิ่นไปอยู่นาคิดฮอดแล้วเนาะพี่น้องเวลาอยู่เฮือนเนี่ยบ่เห็นเพิ่นเนาะ บ่เห็นหมาน้อยคิดฮอดแล้วบัดนี้ อึ๊บอ่ะ เป็นเด็กป่าเด็กดงบัดนี้ เป็นเด็กป่าเด็กดง
อ่า
พี่น้องตอนนี้เราก็สองหน้ากันเลยเอาไปเป็นเด็กป่าเด็กเขาเนาะบัดนี้เนาะออกไปเป็นหมาป่าน้อยเด้ออยู่ในสวนมันแล้วก็อีเมลพอเด้อ อืออือ ได้ยินบ่ลูกหมีเพิ่นคือเสาแท้เนาะพี่น้องบ่ได้เห็นเพิ่นแล้วบัดนี้เป็นเสาแท้นี่ บ่อยากไปนาบ่บ่อยากไปนาเฮ็ดได้ดื้อ ถ้าบ่เป็นระบบระเบียบต้องไปนาแล้วนี่ <laughs> เสาพี่น้องเอ้ย อึ๊บ แต่ตัวหนึ่งได้ไปไปนาไป ไว้ไว้ลูกลูกตาล ไปไปนาไป อึ๊บ ไปนาบัดนี้ไปนาไปนา กู้พี่น้องเอ้ยจับกล้องยากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็อยากถ่ายกล้องอ่าจับกล้องถ่ายไปนำทางเนาะแต่ว่า <laughs> บ่มีมือถ่ายพี่น้องบ่มีคนจับกล้องให้ หมาก็ตัวใหญ่เลยเนาะ ปึ๊บ ไปหน้ากันเลยพี่น้องบัดนี้ ฮะ เออเออ หัวขันจ้องกันเด้อพี่น้อง บ่จักสิถือมาน้อยจักสิถือคันจ้องจักสิถือกล้องพี่น้องเอ้ย อู้ อ้าวคันจ้องอะฮักพี่น้อง โอ้ยบ่มีคันจ้องไปหน้าบัดนี้ ใส่แล้วเบิ่งหาตัวใหม่ก่อน ถ้าอยากจะมีสองอัน คันจ้องกับลาผ้าลาปีเลยเนาะพี่น้อง พี่น้องสาวเวียวขอตัวไปหน้าก่อนเด้อเนาะพี่น้องบ่มีมือ จับกล้องถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ค่าหมาน้อยสองตัวทั้งค่าคันจ้องอีกเนาะ ถือยากจังหน่อยพี่น้องนึกว่าจับพอได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง เป็นไดกา เดี๋ยวสิโจะกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะพี่น้อง บรรยากาศมืดครึ้มอยู่ ออกไปหน้ากันก่อนพี่น้อง จับมาหน่อยก็ยากยากพี่น้องมาหน่อยก็สิตกมือเลยพี่น้อง มาหน่อยก็สิหลุดมือเลยพี่น้องท่านคลิปนี้ก็สิโจะไว้ก่อนเด้อเนาะ ไปหน้าก่อนบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ มาหน่อยเขาก็ให้ย่างเอาพี่น้องวันนี้มาไว <laughs> ปวดแขนพี่น้อง อุ้มมาไวให้ย่างไปเองเนาะ ใช้ตัวหนึ่งได้ไหม เนี่ยตัวหนึ่งได้
มีมีมันไปแม่มันเอิ้นเอา
เออ มีไหมพี่เมียอะอะ งัวเหยียบได้ไหมไว้ไว้ ไว้ไว้ไว้ เออ ไว้ไว้ พายางเอา ย่างไว้เด้อไว้เด้อ ให้ย่างเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปวดแขน โอ้บ่ไหวมีแต่ตัวหนักๆมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ไว้ไว้ไว้ เฮ้ยเห็นว่ายางนี่ว่ายางมาพี่ เห็นว่าเห็นว่า มูขี้ตมขี้พงมาโลด ต้องเอิ้นตลอดพี่น้องเอ้ย <coughs> ไอ้เพิ่นได้ยินเสียงเนาะคันจ้องก็ขอป้าไว้นะเพื่อนเพิ่น ไว้ไว้ ไว้ไว้ พาบูพี่น้องเอ้ยพาผจญไฟมานี่ พาออกกำลังกายก่อน พามาหน่อยออกกำลังกายก่อนมานี่ ไว้ไว้ มันทอดหวยได้บัดนี้เพิ่นสิไปได้บ่แม่อย่าน้ำลาย
เอิ้นไปเอิ้นไป
ไว้ ไว้
มา
ไว้ไว้
มา
ไว้ไว้
มาเลย อ้าว
เพิ่นเมื่อยแล้ววะ
เออยังง่วงยัง
มาแม่ ย่านงัว
หมาเคยเห็นงัว
บ่เคยเห็นงัว
มีเด้อพาลูกไปเก่งเด้อ
ย่านงัว มีจะพาลูกตกน้ำเด้อมีเด้อ ไว้ไว้ ไว้ไว้ อีมีเอ้ยพาลูกตกน้ำเด้อมีเด้อ ต้องบอกนะพี่น้องเอ้ย หาดีหาดี มาบ่เคยไปทางใดนะพี่น้องครั้งแรกของชุเพิ่น เอาไว้ขวมน้ำได้บ่มาไว้ มาไว้มาไว้เออเก่งเก่งเก่ง
ไปไปไป
มาไว้มาไว้พี่หนทางพี่
มามามา
มาไว้มาไว้
มาไว้มาไว้
พระเลาะชมบรรยากาศ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้น บ่แดดออกเนาะ มาเด้อมาเด้อ มีแต่ฮอดขัวใหญ่เพิ่นได้จังสิได้อุ้มอยู่เพิ่นต่อ เพิ่นสิเพิ่นสิคือสิเมื่อยดอกพี่น้องเอ้ย พายางมื้อนี้เนาะไปหน้าไกลซ้ำ ย่างไปชั่วโมงชั่วโมงกว่า
แดงมังกร
มาไว้ไว้
อีมุม ลงไปให้หน้าเด้อ
ลงให้หน้ายังมาพี่มาพี่
ผีเหี่ยวอยู่
ปวดเหี่ยวปวดท้ายพี่น้องเอ้ยไปหน้ากับท่านพอสิได้ แม่อะไรมาหน่อยก็ได้ โอ้ยโอ้ยมังกรมังกร อีหยังกันนี่ฮะ บ่ได้อุ้มได้เมื่อยซ้ำ บ่ได้อุ้มได้ยางมา เอ้ยแม่ตัวไหนแม่
หาก่อน
ผู้แม่ผู้แม่เพิ่นมาถ่าก่อนเนาะเพิ่นไปเหี่ยวไปไปถ่าอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ย่างย่างไม่ต้องแอร์ได้ไม่ได้อุ้มได้
ไปย่างย่างย่าง บ่ได้อุ้มเด้อ ปวดแขน ย่างเอา
ไม่ได้อุ้มได้
เฮียนเอาเฮียนย่างหัดย่าง ไปผูไปน้ำงุมผู ผูเออย่าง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 
มือเด้อ
ให้ ให้หัดย่างเอาพี่น้องเอ้ย จักสิฮอดสิใดเนาะ นี่ก็แม่นจมเมื่อยเลยบ่คือพากันอืดอยู่ ระวังตกน้ำเด้อ ลองพลาดได้ไหมเด้อนี่ อึ๊บ มีเด้อพาลูกไปก่อนเด้อ นานพาไปไว้ซะเมกันเลย บ่ทันเลยยันมาเขาไล่ครบเด้ มีเด้อมี <coughs> ปูพี่น้องเอ้ยไปบ่ทันแล้วบัดนี้ บรรยากาศพี่น้องแถวนี้ มืดอยู่เนาะเขาแถวนี้ยังบ่ทันได้ออกเพิ่นออกไปใส่ของงาน เพิ่นบ่ได้ใส่ขอดอเนาะ เพิ่นมีนางามนาอ่างนาทาม อยู่ไสอยู่ไส ไสเบิ่งอยู่พี่ ผู้ เฮ้ยแม่กับป้าเนาะมาไว้มาไว้ แม่เพิ่นกับไปไว้โพด ไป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 พี่ไปหาหน้าโต๊ะให้หน้าเลยมาไว้มาไว้ ไว้ไว้ ปูตัวนะ <laughs> ไปว่าท่านแม่กลับมาคือเก่าไป ไปป่าไปย่างไป เออ เพิ่นย่านงัวนะฮะ ลังงัวซนเด้อ เผื่อจะหน้าพี่น้องยังหมดครึ่งหนึ่งซ้ำไปไปย่าง งัวซนได้มาไว้มาไว้ คอยย่างคอยย่าง มีจะพาลูกไปไหว้เด้อ ช่วยตัวหนึ่งได้ไหม <laughs> มันว่าใส่เลยยังมาว่าอยู่เพิ่นพุ่นน่ะ ตัวเมย์มันเมื่อยนะพี่น้อง อีมีเด้อมีเด้อพาลูกไปดูทีบเด้อ มีพาลูกไปตามทางมี เอ๊ะ มีว่าพังความได้มีเด้อ เมีย เมีย ไปไปไปย่างย่างมานี่ ทางนั้นถึงย่านงัวย่านมาห้องอยู่พี่น้อง แม่มันเป็นไรมามามังกรแดงหน่อยนะพี่น้องเพิ่นย่านงัวย่านหมาเฮาเนาะเพราะว่ามาเถียงนี่เฮาเพิ่นเด้ เพิ่นย่าน มาไว้ไว้ ทั้งแม่ทั้งลูก ถาหมูก่อนถาหมูก่อน บักแดงมันไปดูที่แล้วพู พู พูพี่น้องพู หมาก็ย่านงัวย่าน หมาคือกันพี่น้องเอ้ยผู้ พากันดมกันอยู่ เพื่อจะฮอดหน้าพี่น้องเอ้ย คือมันก็พากันเมื่อยได้
มึงเห็นมะโมหู ฮะมึงเห็นมะโมฮะ
กินนมกินนม
นี่
กินนมก่อน
มึงเห็นมั้นี่
มันยันงัวบ่แม่นหรือยันหมาคือกันนะคือไปตัวที่ อ่ะย่างย่างผูกไปไป
ไปไปพะยาง
นะไปไป
ขี้เกียจได้ขี้เกียจเดินแหละ
ขี้ข้านเดินนะมันเมื่อยเลย
ย่างย่างไอ้นี่
อ้าวเดินเดินเดินไปไป เตะกันไปนำทางกันนี่ เอาไว้เอาไว้อย่าขี้ข้านอย่าขี้ข้าน ดูเอาดูเอา เบิ่งเด้กระตูคือว่าคือสิแข็งแห้งเพิ่นขี้ข้าน
สงสัยคือเจ้านั่นแหละ
โอ้ผู้เจ้าดูได้ไปให้ไปหน้าคู่มือ
เจ้าไปข้างเลย
มีอย่าไปไว้เด้อมีเด้อ หนทางไม่ได้ไปทางนั้นเด้อ อู้ไปเลย ว้าแถวนี้เขาเป็นเรืองชุกเลย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มีเอ้ยพาไปมาพี่เด้อมีเออจากทางอยู่
ไปถึงเลยไปถึงเลย
ห่านพาลูกไปที่เลยปู
ไปไปทางไหนเอิ้นเลย นี่เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
ปูพาลูกไปทุกที่เลย
จะเอิ้นนะจะอุ้มมาได้บาทเนี่ย
อู้มาบ่บัดนี้
ไปบ่ถึงทางอะเด้อมี
ไปถึงทางเลย
มีไหม
เมียเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปเถอะ
ปูไปพูก
มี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 
เมียเอ๊ะเอ๊ะ ยินแต่เสียงมาห้องมาแล้วพี่น้อง พี่ดาลูกเพิ่นห้องอยู่พี่ ป้าพี่น้องเอ้ยเขางามอีหลีเนาะ มื้อนี้นะคลิปนี้ก็มีแต่ส้มบรรยากาศไปน้ำทางพี่น้องเอ้ย ไล่มาน้อยไปน้ำอุ้มมาน้อยไปน้ำ <laughs> มีแต่เสียงห้องหมูห้องหมาพี่น้องจึงใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าว่าคำหยาบคายพี่น้องเอ้ยเอาไว้มาไว้ เมฆก็ไปปะพี่น้องเอ้ย ไว้ไว้ลูกหลานไว้ ไว้ ไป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 พายางไปดีผู้ไป ผู้ใช้ตัวหนึ่งเด้ เปื่อนไปเลยพี่น้องเอ้ยจะอุ้มไปเลย ตัวหนึ่งได้ไหม ผู้ห้องอยู่ผู้ตัวหนึ่ง ไว้ปลาไว้ ไว้ไว้มีแต่หกซ้ำบาทนี้ ไว้ ไว้ไว้ไว้ เออเออ ผมมาก่อนแล้วมาคนเดียวแล้วอยู่พี่ ใช่อันนั้นได้อีดาน้อยได้ไปไหมดาน้อย ปูไปน้ำมูปู นุ่มก็อยากบัดนี้เมื่อยก็เมื่อย อุ้มเอาว่าแม่ ไปอุ้มเอาไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพื่อนสิมาฮอดนี่เนาะพี่น้องปวดแขนแห้งกันเลยอ่ะ ให้น้องๆมาเพื่อนนี่ลงไปย่างพี่น้องเอ้ยผู้ เป็นย่างไปน้ำเมเพิ่นเพิ่นอยู่น้ำทะเมเพิ่นเนาะ สิฮอดห้วยเลยคือสิได้อุ้มเพิ่นเอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หนทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้อง กำลังใกล้สิฮอดหน้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอดีสมงปลายแล้วนี่ เพื่อฮอดหน้าอุ้มแน่ให้ย่างน้ำแน่ให้ย่างเองผัดไปนั่นไปนี่พี่น้องห้องกวกๆเอาน้ำเนาะ ให้ย่างเองก็ได้ สิฮอดห้วยแล้วคือสิได้อุ้มเลยพี่น้อง ผู้พากันอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย ห้วยน้ำลึกเนาะ ผู้พี่น้อง ฮอดห้วยน้ำเลย อุ้มมาวันนี้พูละตัว พูละสองตัว พากันอืดอืดอืดอยู่พี่น้อง พากันอืดอยู่เนาะ กูพี่น้องไอ้ห่วยกัน พากันอืดอยู่ อุ้มมาพูละตัวก่อนวันนี้พี่น้อง <laughs> เมียเคยคักแท้อยู่คออยู่เนาะ กู ไปสาวแววกับสิขออุ้มมาก็เด้อพี่น้องบาดนี้เนาะผู้น้ำไหลตลาดอยู่พี่น้องเอ้ย หากาฮอด ปลาฮอดดง พากันห้องกีกีกีเซย น้ำตุ่ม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 อยู่บางไหนวะแม่ อ๋อ ทั้งทั้งแลนทั้งกืด เพิ่นเมื่อย หนทางกับเปื้อนเปื้อน มาทางผิดมื้อนี้
มึงบ่เจ็บมามัดเลย
ฮะ
มึงบ่มา
บ่อีพอแล้วปะ อ้าวหมอนั่นไปบ่คือหมู่ ฮอดหน้าเรียบร้อยแล้ววันนี้
ลงมาเห็นไหมลงมานะ
พาสิเข้าไปทางนั้นก่อนทางนี้เขาเนี่ย
ผมอยากไปใส่
ไปใส่แล้วสิมามัดมาค่ะ
นะเราจะลงไปใส่
เออคักเนาะ แล้วมามัดเอาเองแล้วนี่แหละคัก เขาเพิ่นเริ่มสุกเลยแถวนี้ งัวกะสิบโมงเก้าโมงสิบโมงเลย ใครเนี่ยจะเริ่มผูกอยู่เนาะ หอดเถียงนาเรียบร้อย งัวก็ผูกไว้เดินตั้งแต่เมื่อคืน ฝนตกห้ามเพิ่นเบิดคืนและงัวนี่ เม็ดน้ำไม้นะคะมันออกไหมเลย น้ำไม้เด้ นี่ค่ะเห็นแล้ว น้ำไม้น้ำกรเด้นี่ คอไก่ ห้องให้เองเด้มา เนี่ยน้ำไม้อ้าววันนี้ออกมาไงนะแต่เมื่อเมื่อนั้นทำมาน่ะงามงาม นี่นะ น้ำไม้ออกมาไงนึง มาเมื่อนั้นน่ะงามงาม เกลือเขาเกลือไก่ เป็ดน้อยก็เอามาหน้าน้ำ <laughs> ตายวะ โอ้เรายังมีชีวิตรอดเฉย
ห่อนเลย
มันฮ้อนแน่เนาะ เนี่ยเอามาใส่กล่องเลย อันนั้นก็ไปแจ็คทางเขาเนาะ
นะ
เห็นว่าทางเขานะหมุนป้ายผู้ มึงได้แบบมึงได้แบบความมามันชัวมึงได้ อย่าคบเป็ดเด้อ จักตัวว่าแม่นี่ แม่จะมาจักตัวก็ เก้าตัว เกลือเป็ดเกลือไก่ เกือบตายเนาะเหย้าเบิดเป็ดกะหมาน้อยกะเหย้าเบิด เผื่อมาหอดหน้า อ่าพี่น้องเพิ่นมาควัดให้ลูกเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยมานี่ ลูกมามีเนาะเพิ่นจักความหาบอนอยู่บอนเศร้าให้ลูกอีกพี่น้อง โอ้เอาเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อลูกล่ะ โอ้ป้าพี่น้องเอ้ย มาก็จักความได้พี่น้องเนาะมันก็คือกับคนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย หาบอนอยู่บอนอันนี้ส้นให้ลูกให้เต้าพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นอืดอยู่บ่มีบอนอยู่เนาะพี่น้องมาถึงแล้วมาฮอดแล้วบ่มีบอนอยู่อันนี้และผู้เพิ่นเป็นแม่เพิ่นก็ หาบอนอยู่บอนเศร้าให้ลูกปัวแปลงพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง ปัวแปลงบอนให้ลูกอยู่ลูกเศร้าเนาะ มันก็คือกันกับคนเฮาแหละสัตว์สาวาสิ่งหมู่มากับพี่น้องเอ้ยเพลงลูกหักลูกเขื่อนกับคนเฮาเนาะ ผู้ฟ้าผู้ ผู้เพิ่นบ่มีบ่อนอยู่เพิ่นอืดแม่เพิ่นสงสัยถ้าเป็นคนกับแม่เฮาบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาว่าแหล้วเนาะแม่เพิ่นก็เฮาสิอยู่บ่อนได้ว่าแล้วแม่เพิ่นก็หาเคลียร์หาคน แปลงเฮือนแปลงห้างไว้ให้ลูกซนลูกอยู่พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็ย่าอืดย่าห้องแล้วบัดนี้ เก่งหลายเนาะพี่น้องมาก็จะความคือกันกับคนเฮานี่แหล้วเนาะมี จิตใจคือกันกับคนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้ เพิ่นกำลังหาส้นบอนบ่มีแดดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ บอนเพยางอัดเนาะบ่ให้แดดเข้าพี่น้องขุดเคลียร์อยู่ โอเคนะพี่น้องเนาะสาวเวียก็สิไปอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงน้ำขึ้นเทียงก่อนบัดนี้เนาะ โดยนะพี่น้องมาฮอดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยสาวแววก็ได้เอางัว ออกไปอ่ากินหญ้าแล้วเนาะพี่น้อง ป้าโต คือมาออกอย่างซี่นี่ฮะ บ่ลูกมี ไปหยังฮะ ไปอยู่น้ำหมูผมเนี่ยหมูนอนอยู่ค่ะ ตัวคือมาห้องสิอ่า สิเอาน้ำขึ้นไปเทียงหน้าพี่น้องเอ้ย สาวแววก็สิเอาน้ำไปขึ้นไปเทียงหน้าเนาะ อย่าห้องอย่าห้อง <laughs> เมื่อยบ่ฮะ มาหน้าเลยเป็นจังไดฮะแปลกหูแปลกตาอยู่บ่ งัวจะเพิ่นสิอยู่ได้หรือบ่เนาะพี่น้อง สาวแววก็สิเอาน้ำนี่ขึ้นไปเทียงพี่น้องเอ้ยไปไว้ใส่ไปไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะบัดนี้ ผู้อยากกินน้ำบ่ได้จังไดอ้าอยากกินน้ำบ่ อ้าอยากกินน้ำบ่ฮะ โอ้ยอยากกินน้ำบ่ฮะ ยังซะฮะ คือห้องเก่งแท้ สาวแววก็สิเอาน้ำขึ้นไปเทียงพี่น้องบัดนี้แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ จังไดพี่น้องคลิปนี้ก็มีแต่ บรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศไว้ให้รับส้มรับหารับเบิ่งบรรยากาศอยู่ท้องถิ่นไหนาตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่บรรยากาศกามีแต่ทุ่งนา นี่ก็เป็นทางนาสาวลีเนาะพี่น้องเนาะนาน้องตี้นาเอมาลีเพิ่นพี่น้องเขาเพิ่นกับบอนสุกบอนเขียวเนาะเพิ่นใส่เขาหลายพันหลายแนวพี่น้อง กาสาวแววก็สิขอตัวไปยวกน้ำเนาะหรือว่า เขาห้องเอียงสูบน้ำขึ้นไปเทียงก็เด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้จึงใดก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องขอกราบเข้ามาสบายดีเด้อพบกันในคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย